สนุกกันจริงในวันลอยกระทง นี่เป็นข้อความในกิจกรรมวันลอยกระทง ซึ่งจัดกันที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงปักกิ่ง หัวเรือใหญ่ในการจัดงานนั้นมาจากกลุ่มคนตัวเล็กๆแต่คิดการใหญ่เพื่อให้คนไทยและชาวต่างชาติได้ซึมซับวัฒนธรรมในวันลอยกระทง ติดตามรายงานของคุณมณีนาถอ่อนพนาครับ
ตรงๆเลยก็คือเราซาบซึ้งมากครับผมพอรวมตัวกันเรามันรู้สึกแบบว่ามีความรู้สึกเหมือนแบบว่าเราไม่ได้อยู่ต่างแดนเรากำลังอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วเรารู้สึกอบอุ่นมากๆครับ
อลังการสวยงามมาก เหมือนได้กลับมาประเทศไทยครับผม เพราะว่าคิดถึงอาหารไทยมาก
Delicious food and the music is fun, so very happy.
And I really like it. It's really nice. I, I love the food here. <laughs>
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปักกิ่งนะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมเทศกาลวันลอยกระทงค่ะ แม้ว่าในช่วงการจัดงานนะคะจะเป็นช่วงหน้าหนาวค่ะ แต่ว่าบรรยากาศโดยรวมณวันนี้ที่นี่ก็เป็นไปอย่างอบอุ่นด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการพบปะกันของพี่น้องชาวไทยในกรุงปักกิ่ง จากหลากหลายวงการหลากหลายอาชีพค่ะ
เทศกาลวันลอยกระทงนะคะ จัดขึ้นโดยสมาคมนักเรียนไทยประจำกรุงปักกิ่ง ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปักกิ่ง และหน่วยงานภาคเอกชนไทยหลายแห่งค่ะ
กิจกรรมในวันนี้เองเนี่ยมีไฮไลท์เด็ดๆยังไงบ้างคะน้อง
ไฮไลท์เด็ดๆของเราเลยก็คือว่าเรารวบรวมร้านอาหารไทยที่อยู่ในปักกิ่งประมาณ เจ็ด ร้านประมาณ สิบ บูธเนี่ยเข้ามาอยู่ในงานนี้งานเดียว เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะ มาจากไหนคุณเดินเข้ามาปุ๊บคุณจะได้ชิมอาหารไทย ร้านอาหารไทยในปักกิ่งทั้ง เจ็ด ร้านภายในงานเดียว แล้วเราก็ยังมีกิจกรรมเกมต่างๆ ซุ้มเกมที่เป็นเกมแบบว่าเกี่ยวกับมีความ ย้อนวัยของเด็กไทยนะครับผมแล้วก็จะเป็นซุ้มลอยกระทงก็คือในปักกิ่งเนี่ยเราสามารถมาลอยกระทงได้ที่นี่เลยครับผม
ค่ะ คือไม่เฉพาะแค่แบบ point ของการลอยกระทงแต่ว่า คือดึงบรรยากาศความเป็นไทยให้คนไทยมาเจอกันที่นี่
ใช่ก็คือ ถูกต้องครับผม
อืมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพอเห็นพี่น้องชาวไทยมารวมตัวกันที่นี่ในกิจกรรมแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เป็นผู้จัดงานหนึ่งในผู้จัดงานค่ะ
ครับผมก็ ตรงๆเลยก็คือเราซาบซึ้งมากครับผมก็คือตอนแรกคิดว่าเราไม่ไม่ได้คิดว่าจะจัดงานที่สเกลใหญ่ขนาดนี้แต่ว่าพอจัดมาจริงๆปุ๊บทุกคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากแล้วเราพอเราเห็นพี่น้องคนไทยไม่ว่าจะเป็นนักเรียนไม่ว่าจะจากมหาลัยต่างๆหรือว่าจะเป็นคนไทยพอรวมตัวกันเรามารู้สึกแบบว่ามีความรู้สึกเหมือนแบบว่าเราไม่ได้อยู่ต่างแดนเรากำลังอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วเรารู้สึกอบอุ่นมากๆครับ
เห็นพี่น้องคนไทยแบบมาเจอกันแล้วยิ้มอบอุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
หายเหนื่อยเลยครับผมคือต้องบอกว่าผมทั้งผมแล้วก็ทีมงานเนี่ยเรานอนกันตีสามตีสี่กันมาทุกคืนเลยตื่นนอนตีสามแล้วก็เรียนแปดโมงเช้าอย่างเงี้ยมาประมาณเป็นอาทิตย์แล้วเพื่อที่จะทำให้งานนี้ออกมาสมบูรณ์ที่สุดอ่านะครับแล้วก็พอมาเห็นแบบนี้ปุ๊บว่าทุกอย่างมันสำเร็จแล้วก็ทุกอย่างให้ได้เห็นรอยยิ้มของแต่ละคนได้เห็นคนไทยมารวมตัวกันแล้วเห็นงานที่มันดำเนินไปได้อย่างราบรื่นเราก็บอกว่ารู้สึกหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยครับ
ค่ะ
ด้านซ้ายของดิฉันนี่เลยค่ะ ถ้าใครอยากจะรับประทานอาหารไทยแบบรสชาติแซ่บรสชาติจัดจ้านนะคะ ก็สามารถมารับประทานยำนี้ได้นะคะ ก็มีทั้งนี่เลยค่ะเจ้าหน้าที่นะคะ คอยให้บริการยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะค่ะวันนี้
ครับ <clears throat> สวัสดีครับพอดีวันนี้ครับเราก็มาแนะนำนะครับผมร้านเราชื่อร้านแกรนบราซ่านะครับหรือร้านหลานถางครับผมเมนูที่เด็ดที่ร้านเราครับเป็นพวกกะหรี่เราทำเป็นอาหารไทยแท้นะครับพวกกะหรี่แล้วก็ยำนะครับผมยำเราจะเป็นทำรสชาติจัดนะครับวันนี้มีสองเมนูมานำเสนอเมนูแรกคือเป็นยำตีนไก่นะครับแล้วก็เมนูที่สองเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะครับก็เป็นเชฟทำด้วยตัวเองเลยนะครับปรุงซอสแบบรสชาติเข้มข้นมากครับผมขอบคุณมากนะครับเชิญมาทานได้เลยนะครับ
ค่ะรสชาติแบบนี้ชาวจีนเขาชอบรับประทานไหมคะเผ็ดๆแซ่บๆแบบนี้
ครับ เอ่อมีครับผมก็คือมากันเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วก็สามารถปรับรสชาติได้ตามใจชอบนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยทำได้หมดเลยนะครับผม
ค่ะวันนี้มีโอกาสมาร่วมงานเป็นไงบ้างคะเจอเพื่อนๆชาวไทย
ยินดีมากเลยครับก็ขอแบบเออก็แบบได้มีก็ได้เห็นบรรยากาศที่สนุกมากขึ้นคือแบบเราไม่ได้เจอกันนานครับได้ออกมาได้มาเจอกันได้มากินมาคุยกันดีดีมากเลยครับขอบคุณมากนะครับ
เมนูเด่นของร้านคืออะไรคะคุณพี่คะ
เอ่อปูผัดผงกะหรี่แกงเนื้อแกงเขียวหวานไก่
ค่ะปูผัดผงกะหรี่แกงเนื้อแกงเขียวหวานไก่นะคะแต่ว่าเมนูที่นำมาบริการวันนี้มีอะไรบ้างคะ
มีข้าวราดแกงเนื้อนะคะมาชิมกันได้รับรองอร่อยเหมือนอยู่ไทยเลยค่ะ
ค่ะโอ้โหข้าวราดแกงเนื้อร้านนี้เด็ดนะคะมาลองมาชิมกันได้นะคะเพราะว่าทางเจ้าของร้านรับรองเลยนะคะว่าอร่อยเหมือนรับประทานอยู่ที่เมืองไทยกันเลยนะคะ
แกงเข้มข้นตำเอง
<laughs> พี่แกงตำเองด้วยนะคะ เมนูเด็ดของร้านมีอะไรบ้างคะพี่คะ
นี่เมนูเด็ดของร้านก็ส่วนมากก็จะถ้าวันนี้นะคะก็จะเป็นหมูปิ้งนะคะมาขายแล้วก็ที่ร้านก็จะเป็นต้มยำกุ้ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ข้าวสับปะรดที่เป็นที่นิยม
ค่ะโอ้โหเมนูเด็ดของร้านเลยนะคะที่นำมาขายวันนี้ก็คือเป็นหมูปิ้งกะทิสูตรโบราณด้วยนะคะเฉพาะร้านนะคะแล้วก็เป็นของหวานหลากหลายไม่ว่าจะเป็นขนมชั้นแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะรวมไปถึงข้างหน้านี้ก็เป็นขนมปังด้วยใช่ไหมคะเอาละค่ะขอบคุณมากนะคะขอให้ขายดีๆค่ะ
วันนี้ตามจริงมากับพี่ออยจากเพจโอ้โหเบจิงสารพัดเรื่องในปักกิ่งครับ ก็ตามจริงอยู่ปักกิ่งมา สามสี่ ปี แต่ไม่เคยมาสถานทูตไทยเลย แล้วก็ไม่เคยร่วมกิจกรรมเลย วันนี้ก็เลยอยากจะมาร่วมดูครับ ผมก็เลยเออ ก็ อลังการสวยงามมาก รู้สึกว่าเหมือนได้กลับมาประเทศไทยครับผม เพราะว่าคิดถึงอาหารไทยมากครับ ก็ปกติก็หากินอาหารไทยอยู่ที่ปักกิ่งบ่อยๆครับ แต่ว่าเอ่อก็ยังไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อยอะไรยังไงบ้าง แต่เหมือนที่นี่เขาเอามารวมไว้หมดเลยตอนนี้ก็เลยแบบว่าเออน่าจะได้ลองหลายร้านแล้ววันหลังก็จะไปกินอยู่ที่ร้านเอ่อต่างๆด้วยครับ
กิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ นอกจากจะมีชาวไทยเดินทางมาร่วมงานแล้วนะคะ เรายังได้มีโอกาสเห็นเพื่อนชาวต่างชาติ เข้ามาร่วมสนุกกับประเพณีพื้นบ้าน และลิ้มลองอาหารไทยค่ะ
Oh, it's very good. Um, the weather is really lovely and uh, lots of really delicious food, and the music is fun, so very happy.
This is your first time to join for the festival?
Yes, it is my first time, yeah.
Who is invite you to come here?
My friend Parin.
Okay. What Thai food have you tasted before? Have you tried before?
I had the Isan sausages, Saigrok Isan, and then I also had the um, Tom Yam Goong. So delicious.
Thai scum good, delicious, right?
Yeah, yeah, yeah.
You've been to Thailand before?
Yes, I've been a few times on, on holiday. Yeah.
All right. Okay. Welcome you for next time you, you would like to go.
Thank you. Thank you very much.
<laughs> You're welcome.
Thank you.
How about you, sir? From Chile as well, right?
Yeah, yeah, I'm from Chile. And the embassy, yes.
All right.
And I really like it. It's really nice. I, I love the food here. <laughs>
All right. You already.
I saw the activities and I saw the pool with the flowers. Yeah.
All right. Did you flow in for the Loi Krathong already?
And I saw, I haven't, I haven't yet, but I will.
Okay. Did you uh, visit Thailand before?
<laughs> I have been in Thailand a few times. Yeah.
Oh, okay. Enjoy. I wish
<laughs>
all
Thank you.
Thank you very much.
of you have a good time.
Thank you.
มาเป็นอาสาสมัครค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาช่วยดูแลอะไรบ้างคะ
เอ่อทำไอศครีมแล้วก็ขายไอศครีมค่ะ
เป็นไงบ้างคะในฐานะเป็นชาวจีนแล้วมาเห็นประเพณีวัฒนธรรมไทยหรือว่ากิจกรรมของไทยอะค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่สามารถมาเอ่อทำร่วมงานในที่นี่ค่ะ
ก็รู้สึกว่าสสนุกมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ร่วมกิจกรรมอะไรบ้างแล้วคะ
เอ่อ
ยังไม่ได้ร่วมค่ะแล้วก็ขายขายเฉย
ใช่ค่ะ
ต้องต้องประกวดนางนพมาศนะคะ ต้องช่วงบ่าย ต้องลงประกวดนะคะ
ค่ะ
ๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นมีผู้ประกอบการภาคเอกชนก็มาด้วยหลายๆเจ้าเลยเนี่ยเราดีลกันยังไงคะหรือว่าเราประสานกันยังไงบ้างคะ
เราจะแบ่ง part การทำงานเป็น สาม part part แรกก็คือทีม โอ ดี ทีม โอ ดี เนี่ยจะเป็นทีมที่ติดต่อกับองค์กรภายนอก ทีม Planner จะเป็นทีมที่ออกแบบต่างๆ ออกแบบกิจกรรม แล้วก็เป็นทีมประชาสัมพันธ์ ทีม art ที่จะทำการประชาสัมพันธ์ ทีนี้เนี่ยการดีลเนี่ยมันจะเป็นส่วนงานของทีม โอ ดี ก็คือเขาก็จะมีแบบว่าบางทีเคยไปทานอาหารร้านนี้ แล้วก็แบบว่าขอ contact ไว้เออบอกว่าเดี๋ยวเออขอ contact ไว้ แล้วทีนี้พอมีงานเนี้ยเราก็จะติดต่อไป หรือว่าอาจจะเป็นห้างร้านบริษัทต่างๆที่ที่เราคิดว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับ เกี่ยวกับความเป็นไทยแล้วเขาจะได้ประโยชน์จากงานที่เราจัดจะจะได้รับการประชาสัมพันธ์เราก็จะไปติดต่อเขามาครับผม
ค่ะ อืมอย่างกิจกรรมในวันนี้เองที่มาจัดที่สถานทูตด้วย
ทางสมาคมของเราเนี่ยจริงๆเราก่อตั้งมาประมาณสิบปีแล้วแต่ว่าพอมาช่วงโควิดเนี่ย มันมันได้หายสาบสูญไปประมาณประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วปีนี้เหมือนเป็นปีแรกที่ฟื้นกลับมาหลังโควิดทีนี้พวกเงินทุนต่างๆของสมาคมเราก็เลยไม่มีแล้วทีนี้เราก็เลยได้ขอความช่วยเหลือขอความอนุเคราะห์จากทางสถานเอกอัครราชทูตแล้วท่านก็ได้ เมตตาให้พวกเราได้ใช้สถานที่แล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆให้ให้กับเราครับ
ถ้าดูถึงกิจกรรมหรือว่าภารกิจหลักๆของสมาคมเราเนี่ยเรามีภารกิจหลักๆยังไงบ้างคะ
โดยภารกิจหลักๆเลยคือเราเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างสถานเอกอัครราชทูตแล้วก็นักเรียนครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยทางสถานเอกอัครราชทูตอาจจะต้องมี ต้องขอความอนุเคราะห์ความช่วยเหลือต่างๆจากนักเรียนหรือว่าเป็นการเผยแพร่ข่าวสารต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดประสงค์แรกแล้วก็จุดประสงค์ถัดไปก็คือสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนคนไทยที่อยู่ในปักกิ่งแล้วก็ให้เพื่อจะให้ทุกคนมีการช่วยเหลือกันมีการจัดกิจกรรมต่างๆให้มาพบหน้ากันครับผมสมาคมนักเรียนไทยในกรุงปักกิ่งยุคก่อนๆเนี่ยเขาก็จะมีการจัดงานประมาณนี้ครับเป็นการจัดงานลอยกระทงจัดงานสงกรานต์จัดงานเป็นหรือว่าเป็น
ค่ะ
job fair จัดงานไทยปาร์ตี้ต่างๆเพื่อให้คนไทยได้มารวมตัวกันครับผม
อืมค่ะแล้วถ้ามีเพื่อนๆนักเรียนหรือว่านักศึกษาจากไทยเองที่จะมากรุงปักกิ่งเนี่ยเขาสามารถติดต่อประสานมาที่ทางสมาคมได้เลยใช่ไหมคะ
ก็คือสมมุติว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรหรือว่าต้องการความช่วยเหลือในเบื้องต้นอะไรก็สามารถทักมาทางเพจสมาคมหรือว่าเป็นทาง WeChat สมาคมได้ครับ
ค่ะช่วงนี้นักเรียนไทยบินมาเรียนที่จีนกันเยอะไหมคะ ถ้าเป็นที่ปักกิ่งเอง
ถ้าเป็นที่ปักกิ่งก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเยอะครับผมเพราะว่า ปักกิ่งเนี่ยมันจะเป็นอ่าก็คือเขาเป็นเมืองหลวงแล้วทีนี้เขาจะมีแบบว่ามีการเรียนระยะสั้นมีมหาลัยที่แบบเปิดให้เรียนภาษาจีนระยะสั้นเยอะแล้วทีนี้ก็เลยจะมีเยอะมาเรื่อยๆแต่ถามว่าเยอะเท่าเมื่อก่อนไหมไม่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยเรามีเยอะมากประมาณเป็นเป็นหลักหมื่นแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่พอโควิดไปปุ๊บมันก็เลยหายไปแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนกำลังจะเริ่มทยอยทยอยกลับมาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าตอนนี้อยู่ปริญญาตรีปีสี่ครับผมอ่าคณะการสอนภาษาจีนในฐานะภาษาต่างประเทศครับ
เก่งมากมีนะภาษาจีนคล่องมากนะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับผมครับ
คล่องมากเลยนะคะในฐานะที่เป็นประธานของทางสมาคมเนี่ยบทบาทหน้าที่หลักๆของทางประธานเองเนี่ย
มันจะไปล้อกับจุดประสงค์หลักก็คือการจัดงาน เพราะฉะนั้นในการจัดงานแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะอาจจะต้องเป็นคนที่ควบคุม หรือว่าจะเป็นคนออกไอเดียต่างๆ หรือว่าจะเป็นตัวกลางในการติดต่อประสานงานในการแบ่งงานไปอย่างทีมต่างๆครับผมเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อในการรวบรวมนักศึกษาไทยที่กำลังเรียนอยู่ในประเทศจีนในในโดยเฉพาะในกรุงปักกิ่งนะครับผมแล้วทีนี้ เวลาเรารวมตัวกันเนี่ยเราแต่ละคนเนี่ยจากบ้านจากเมืองมาไกลทีนี้ก็ตอนนี้ต้องแบบว่าในวันสำคัญต่างๆของไทยไม่ว่าจะเป็นงานลอยกระทงวันสงกรานต์หรือว่าวันสำคัญต่างๆเนี่ยเราก็จะจัดงานขึ้นมาเพื่อให้คนไทยนักเรียนไทยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นแค่นักเรียนหรือว่าเป็นคนธรรมดาเราก็จะให้มารวมตัวกันในงานนี้ครับผมเพื่อความเป็นปึกแผ่นแล้วก็เวลามีอะไรกันจะได้ช่วยเหลือกันอะไรครับผมเป็นการสร้างชุมชนไทยในปักกิ่งให้เข้มแข็งมากขึ้นครับ
ในฐานะที่น้องท็อปเองเนี่ยอยู่ปักกิ่งมาหลายปีเองเนี่ยค่ะต้องถามหน่อยว่าทำไมเราถึงเลือกมาเรียนที่ประเทศจีนกันคะ
ต้องบอกว่ามันเป็น พรหมลิขิตแล้วกัน คือจริงๆแล้วก็เราเราเราไม่ได้อยากจะไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจจะเลือกเรียนภาษาจีนตั้งแต่แรก แล้วทีนี้พอพอได้แบบว่าจับพลัดจับผลูได้มาเรียนภาษาจีนแล้วก็เริ่มรู้สึกชอบพอเริ่มรู้สึกชอบปุ๊บเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เราเรียนภาษาได้ดีขึ้นคำตอบก็คือว่าเราต้องอยู่ในที่ที่สภาพแวดล้อมเป็นภาษาจีน
ค่ะ
เราก็เลยเรียกว่าเป็นเมืองปักกิ่งแล้วกัน เพราะว่าเป็นเมืองหลวงด้วยครับผม
ก็เลยมีการเปิดเพจขึ้นมาด้วยเห็นบอกว่ามีการเปิดเพจเป็น ไอ จี ขึ้นมาด้วยนะคะ
ใช่ครับผมเป็น Instagram ครับผมชื่อว่า Peking Bros ก็คืออันนี้ผมทำกับ
ค่ะ
roommate ของผมนะครับที่มาจีนด้วยกันเพิ่งจะมารู้จักกันที่นี่แหละแต่ว่าเออแล้วก็เรารู้สึกว่าเรามีไลฟ์สไตล์ที่มันคล้ายๆกันแล้วเราก็ชอบเออแบ่งปันอยากให้คนอื่นแบบรู้ในสิ่งที่แบบว่าอยากจะแชร์ชีวิตประสบการณ์ในปักกิ่งไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวการกินการเรียนต่างๆก็เลยสร้างขึ้นมาครับผม
ค่ะ ค่ะ
เนื้อหาของ Peking Bros ส่วนมากก็จะเป็นการนำไปเที่ยวเที่ยวที่ต่างๆอาจจะเป็นเที่ยวแบบเที่ยวด้วยงบประหยัดหรือว่าเที่ยวแบบคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ความรู้ในเรื่องของประเทศจีนที่แบบว่าเราอาจจะยังไม่เคยเห็นจากที่ไหนมาก่อนอย่างเช่นว่าทำไมคนจีนถึงคิดแบบนี้ทำไมที่จีนทำไมห้องน้ำเขาถึงเป็นแบบนี้ก็คือในสิ่งที่คนอาจจะสงสัยกันแต่ว่ายังไม่มีคำตอบเราก็พยายามไปหาคำตอบมาให้ครับผม
ค่ะสุดท้ายอยากจะให้น้องท็อปฝากถึงเพื่อนๆหน่อยค่ะเผื่อท่านไหนมีความสนใจหรือว่ากำลังที่คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะมาเรียนที่จีนอยู่ดีไหม
จริงๆการที่เราเรียนภาษาจีนเนี่ยไม่ว่าจะเรียนที่จีนหรือเรียนที่ไทยมันมันมันผลผลลัพธ์ก็คือเราเรียนได้เหมือนกันแต่ว่าเราต้องดูว่าเราเราเราเหมาะสมกับอะไรหรือว่าเราอยากได้อะไรถ้าถามว่าการมาเรียนที่จีนก็มีข้อดีการมาเรียนที่ไทยก็มีข้อดีแต่ว่าสำหรับผมที่ผมเลือกเรียนมาเรียนที่จีนเพราะว่าผมอยากได้สภาพแวดล้อมทางภาษาแล้วมันไม่ใช่สภาพแวดล้อมทางภาษาที่ดีขึ้นเพียงอย่างเดียวมันมันเป็นเรื่องของการได้ฝึกใช้ชีวิตเองการได้ออกมาไกลบ้านการได้รู้จักการ การจัดการเงินการจัดการชีวิตของตัวเองแล้วมันได้ทำให้เราเปิดหูเปิดตาเพราะเราได้มาต่างประเทศแล้วก็เป็นการเพิ่ม connection เพราะว่าการที่เรามาเรียนที่จีนคือเราจะเจอเพื่อนไม่ใช่แค่คนจีนเราจะเจอเพื่อนหลากหลายประเทศทั่วทุกทวีปเจ็ดทวีปทั่วโลกเราเจอหมดเลยเพราะฉะนั้น connection เราแข็งแกร่งขึ้นเราได้เข้าใจคนมากขึ้นเข้าใจคนประเทศนี้เข้าใจคนประเทศนี้แล้วมันทำให้มันมันมันไม่ใช่แค่ได้ภาษาแต่ว่ามันได้ความเข้าใจได้อะไรต่างๆไปที่แบบว่าผมว่าหาที่ไหนก็หาไม่ได้แล้วครับในอนาคตถ้าเราอาจจะอยากทำธุรกิจกับเขาอะไรเงี้ยมันก็จะมีประโยชน์เพราะว่าเราเข้าใจเขา
ค่ะ
ครับ
แค่แว่วเสียงเพลงวันลอยกระทง แม้จะเป็นเพลงที่เก่าแก่แค่ไหนแต่ฟังทีไรก็คึกคักและรู้สึกรักวัฒนธรรมและประเพณีไทยขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วกลับพบกับรายการจับจ้องมองจีนได้ใหม่ทุกวันเสาร์ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางเนชั่นทีวี ยี่สิบสอง สุขสันต์ในเทศกาลวันลอยกระทงสวัสดีครับ